เคนมา พวกเราก็ต้องถอยฉาก แต่ถ้าหากอยู่ในเยเกอร์ จู่ๆเราก็กล้าท้าเฮอริเคน เราเอาชนะได้
ชายฝั่ง阿拉สก้าเส้นสิบไมล์
อยู่ไกลแผ่นดินแค่ไหน
อยู่ห่างเจ็ดไมล์จากชายฝั่งครับ
แต่เราคงผ่านเข้าเขตน้ำตื้นไปไม่ได้
ไม่มีทางแน่ๆ
เกาะที่ห่างสามไมล์ทางตะวันออกล่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้เหลือแค่สองไมล์ เออแล้วเหลือแค่หนึ่งไมล์แล้วครับ มันใกล้เข้ามาแล้ว
มันจะใกล้เข้ามาได้ยังไงกันเล่า ไคจู พยายามเลี้ยวเร็วที่สุดแล้วหักเลี้ยวสิเร็ว พระเจ้าอะไรวะเนี่ย
ช่วยเรือได้
รับแรงครับ
เรียบร้อยแล้ว
ล็อกแรงขับ
กำลังจะยิงกำลังยิง
ยิงปืนใหญ่พลาสมาในเขตน้ำตื้นเจ็ดไมล์ด้านนอกชายฝั่ง
ยิปซีพวกคุณทำบ้าอะไรกัน
จบภารกิจแล้วครับยิงสองรอบตัวที่ห้าของเรา
คุณฝ่าฝืนคำสั่งผมทำไม
ด้วยความเคารพครับ เราสกัดกั้นไคจูและช่วยทุกคนบนเรือนั้นไว้ได้
กลับมาที่ฐานเดี๋ยวนี้
ครับผม
จับสัญญาณไคจูได้ครับ
เช็คเซ็นเซอร์
ตัวนั้นยังไม่ตายนะครับ
ยิปซียังพบสัญญาณชีพอยู่ ไคจูตัวนั้นยังไม่ตาย ยกเรือแล้วออกจากที่นั่น ได้ยินไหม ยกเรือขึ้นและออกจากที่นั่น
สู้กับมันลาลี่
เดี๋ยวจัดการให้
แขนซ้ายเสียหาย
คนเจ็บเรือบาดเจ็บ
มีปัญหาที่แขนซ้ายครับ
ตอนนี้นายฟังฉันนะ
กำลังเตรียม
การช็อตรอบสองตัดการสื่อสารไม่มีสัญญาณครับ ไม่เจอสัญญาณชีพครับ ทำไงดีครับผู้การ
ฉันอยากจะให้เธอจับตาดูนบัตรนี้เอาไว้นะ รู้ไหมว่าฉันอยากเจออะไรอ่ะฉันอยากจะเจอกับเรือทั้งลำนั่นละที่อยากเจอละ เดี๋ยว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 ตรงนั้นละลองคุณดูดิ มันคืออะไร
ก็แค่ของเล่นเก่าๆฮะ เราไม่เคยเจออะไรดีอยู่แล้ว
ฟังสิ ให้ตายดิ โอ้พระเจ้า อยู่นี่ก่อนนะ คุณครับ ให้ผมช่วยไหม
เยสซี่ เยสซี่
ไป รีบตามผมมาเร็ว ไม่เป็นอะไรหรอกผมตามคุณมาช่วยแล้ว
แปซิฟิคริม สงครามอสูรเหล็ก
พวกไคจูเรียนรู้กลยุทธ์การป้องกันของเรา พวกมันปรับตัว วิวัฒนาการ และเราก็สูญเสียเยเกอร์เร็วกว่าที่จะสร้างทัน ลิมา เซียเทิล วลาดิวอสต็อก ตอนนี้ไคจูระดับสี่ออกมาจากรอยแยกนั่น ผมว่าคุณคงรู้ตัวนะผู้การว่านี่ไม่ใช่นโยบายที่ดีอีกต่อไป
ห้าปีต่อมาฐาน阿拉สกาวันปิดภารกิจ
ตอนนี้การโจมตีถี่ขึ้นเรื่อยๆ พวกคุณเยเกอร์ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดอีกต่อไปแล้ว
ผมรู้ดี เจ้าหน้าที่ของผมคือคนที่ตายไปทุกครั้งที่เยเกอร์พ่ายแพ้ ดังนั้นผมจึงขอ
ขอโทษนะ
โอกาสสุดท้ายจากพวกคุณทุ่มสุดตัวเพื่อทำลายล้าง
การขอโทษนะ ฟังผมก่อนนะครับผู้การโครงการเยเกอร์น่ะหมดสภาพไปนานแล้ว และอีกอย่างหนึ่งโครงการกำแพงชายฝั่งเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะ
โลกชื่นชมกับสิ่งที่คุณและคณะเคยทำแต่มันจบแล้ว เราจะสั่งให้คุณ